จืดจืด อ๋อ สวัสดีค่ะ แม่แตนใจเกินร้อยด้วยค่ะ มื้อนี้สิมาหับหลานไปกรุงเทพ <laughs> สิฮอดยามใดดูสิเที่ยงแล้วพี่น้อง หลานก็ว่าเขานอนว่าซั่นแม่ยายเพิ่นโทษ ว่าเขานอนเขาก็เอาหลานนอนว่าซั่นว่า ของเล่นเต็มหน้าบ้านอยู่ เตะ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 
น้องเพชรตื่น น้องพลอยยังนอนอยู่เลย
เอาเตะเตะเอาดูเตะเบิ่ง
อ่ะ
เอายาสิลง เอาเตะดีๆ อ่ะ
คนเป็นลมบ่แม่นสิเป็นยาซะบ่ ฮะ
สิได้ไปบ่ฮู้แล้ว
บ่แม่นยาบ่สิเป็นลม
เอาเตะดีๆแล้ว
เออ
ไปแล้วเออนั่น
เออติดแล้ว ติดแล้วติดแล้ว
เตะอีหลาเตะมา เอานี่เลย
เข้าไปแล้ว
นั่นอยู่ข้างหลังเออบัดนี้
อืม อืม อ่ะ เอา
มามา
เอา
มาพี่มาพี่
ไปแล้ว
เห็นป่วย
เราเห็นแม่บีแล้วแล้วไปแล้ว อืม
มีประตู อีหยังน่ะอีหยัง
คุณย่าคะ
จ้า
พิสูจน์หน่อยว่านี่คือคนไหน
อย่าดูขา
ดูไม่ได้เพราะหนูใส่รองเท้าให้แล้วอาย่าจะจำหลานได้ไหม
นี่นะ อันนี้น้องพลอยจำได้อยู่
เอ อจำได
ขาเขา
้
อย่ากินนะลูกอย่ากินนะอันนี้วางเอามาเอามาให้ย่านี่
นี่น้องพลอย
นี่มันยังอีกแล้วมัน
<laughs> แม่มึงแล้วยิ้มเสียใจ
ผมว่าตอนนี้
<laughs> คนนี้น้องพลอยนนท์คอนน้องเพชรอย่าอุ้มมาก เดี๋ยวแม่บีเมื่อย แต่เราจะไปแล้ว
ไป
เราจะไปเที่ยวอะพี่พลอย พี่พลอย พี่พลอยอะ
กลัวเลยกลัวเลย
อ่ะ
มาหาตามา
<laughs> เออ อ่ะพี่พลอยถือเอาขนม นานมัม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 
กินจริงๆเลย
มัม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 เอาเปิดกินเลย
กินไหม กินไหม ตาเปิดให้
เกือบปล่อยคือบ่เห็น
อ๋อเป็นเรื่องไหน
วางลูกแน่พอ
บ่อยว่า
Let's go, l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 et's go.
ไปว่าก็หลงหลานจะว่าไผเป็นไผคือกันค่ากันแน่สูกันไร
ผู้นี้เป็นเพชรผู้นี้เป็นเพชร
เอามาตัดผมหนามาตัดคนละทรงบ่นึงแหกขึ้นสูงกัน ผู้นึงตัดขึ้นข้างเดียวผู้นึงตัด
ต้องเอาผ่ามาใส่คอผู้นี้ไม่ใช่แตนมาผู้เจ้าอุ้มแล้วล่ะชื่อเพชรเออแมนเพชรอะนี่ เออเพชรอะนี่ อันนี้น้องพลอย
จับปูใส่กระด้ง จับปูใส่กระด้งอยู่บนรถตู้ ตอนนี้รถจอดอยู่นะคะ เธอเลยให้เด็กเดินได้ แต่ถ้ารถวิ่งก็ให้เด็ก
เจ้าจะไปไหน